วันหนึ่งของนักกีฬาฟุตบอล
อืมเฮ้ยนั่นตะกร้าฉันนะ
อ้าวผมขอโทษผมไม่ทันมอง
เจ็บจังเลยอ้า อ้า เจ็บจังเลย
ใบแดง
อืมวันนี้บรรยากาศดีทิ้งขยะดีกว่า ที่ตำอ่ะอ่าเจ็บจังเลยโอ้โหทรมานนะ อ่า
อืมใบแดง
อืมลาลาลาโอ้ยว้า ว้า เจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยจ้า อู้อู้จ้าอู้อู้อ้า อู้ป่า
ใบแดง
ที่รักผมขอโทษฉันคิดว่าเราจะเข้ากันได้ดีกว่านี้อีกนะคะที่รักแต่ว่าเราเลิกกันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 คุณคะเฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นอะไรครับเฮ้ยคุณเป็นอะไรครับเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคโอเคครับโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ขึ้นมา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 เอาขึ้นมาโอเค คุณครับคุณเป็นอะไรไหมครับคุณครับ ใบแดง
ให้เสียงภาษาไทยโดย SuB GMK นะครับ พากย์นรกมาแล้วนะเออกดติดตามกันหน่อย